สีข้าวเสร็จมีข้าวสารปนไปกับรำหยาบจะแก้ไขยังไงคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆที่รักในงานเกษตรทุกท่านนะครับ อยู่กับผมโก้สมายล์ ฟาร์มเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงปัญหาของการสีข้าวนะครับซึ่งมีเพื่อนนะครับถามเข้ามาเยอะเลยนะครับเกี่ยวกับปัญหาของการสีข้าวนะครับนั่นก็คือเวลาเราสีข้าวจากเครื่องสีข้าวขนาดเล็กแล้วนะครับ แล้วเวลาสีเสร็จแล้วนะครับมันจะมีข้าวสารนะครับที่ปนออกไปกับรำหยาบนะครับ ซึ่งจะเป็นปัญหาอย่างมากเลยนะครับ สาเหตุของข้าวที่ปนไปกับรำหยาบนะครับเราเคยนำคลิปไปแล้วนะครับเกี่ยวกับตะแกรงสีข้าวนะครับถ้าเกิดว่ามีการชำรุดเนี่ย ก็คือจะมีข้าวสารเนี่ยปนออกไปกับรำหยาบนะครับ แต่ก็ยังมีเพื่อนๆนะครับที่เจอปัญหาก็คือว่า ตะแกรงสีข้าวไม่ได้ชำรุดนะครับ ก็คือตะแกรงสีข้าวยังปกติเลยนะครับแต่ว่าก็ยังมีข้าวสารปนไปกับรำหยาบนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็ได้มาวิเคราะห์สาเหตุเพิ่มเติมแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าถ้าไม่เกี่ยวกับตะแกรงสีข้าวแล้วจะเกิดจากอะไรนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ได้รู้คำตอบแล้วนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ นี่คือสาเหตุที่เราวิเคราะห์ได้นะครับก็คือจะเกิดจากฝาครอบของตะแกรงสีข้าวนะครับอ่า คือตัวนี้นะครับจะชำรุดนะครับ ซึ่งลักษณะของการชำรุดนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูใกล้ๆนะครับว่าเป็นยังไงครับ ซึ่งฝาครอบชิ้นนี้นะครับก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่าอยู่ตรงด้านหน้าของ นี่ครับ ที่ปล่อยข้าวนะครับอ่าโซนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูอีกทีนะครับเดี๋ยวมาอธิบายก่อนนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้ข้าวออกไปกับรำหยาบเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับอ่านี่คือลักษณะฝาครอบที่ชำรุดแล้วนะครับที่ผมถอดออกมาแล้วนะครับอ่า เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณด้านขอบๆด้านในนี่ครับ จะมีการสึกหรอนะครับ คือถ้าปกติแล้วเนี่ยหน้าเขาจะเรียบเลยนะครับแต่อย่างนี้นะครับจะสังเกตได้ว่ามันมีการชำรุดนะครับ แล้วอย่างนี้นะครับอันนี้คือฝาครอบนะครับเวลาที่อยู่ด้านในจะเป็นลักษณะนี้ครับนี่ นี่อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่า ฝาครอบของเรามาชำรุดนะครับมันก็จะเกิด ช่องโหว่นะครับเนี่ยช่องโหว่ระหว่างของ นี่ครับ นี่ครับจะเกิดรอยช่องโหว่ระหว่างตรงนี้นะครับ ทำให้ข้าวออกมาจากตรงนี้นะครับอ่านี่คือสาเหตุที่เราวิเคราะห์ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะแก้ไขตรงนี้นะครับก็โอเคครับง่ายๆนะครับก็ต้องเปลี่ยน ชุดฝาครอบตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนนะครับว่าเปลี่ยนยังไงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยถอดเลยนะครับ ก็อื่นนะครับเพื่อนๆต้องถอด น็อตนะครับมีน็อตสองตัวนี้ครับอ่าตัวนี้นะครับ อยู่ฝั่งด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านขวานะครับอ่าต้องคลายน็อตสองตัวนี้ออกก่อนนะครับนี่นะครับ ด้วยประแจเบอร์สิบสองครับแต่ผมไม่รู้นะครับว่าแต่ละยี่ห้อจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ อันนี้คือดูเป็นแนวทางนะครับ ชุบ โอเคผมหลังจากที่เราคลายน็อตเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ นี่คือลักษณะของด้านในที่ตัวที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ชุบตัวนี้นะครับ เนี่ยครับจะมีข้าวสารร่วงนะครับหาอะไรมาลองนะครับ ชุบอ่าโอเค นี่ครับ นี่คือชิ้นใหม่ของเรานะครับ เพื่อนๆมาดูความแตกต่างเลยครับว่าต่างกันยังไงครับ และนี่ก็คือฝาครอบที่เราเพิ่งถอดออกมานะครับอ่าอันนี้คือใช้ได้ปกตินะครับ เพื่อนๆดูความแตกต่างนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่า ฝาครอบตัวใหม่ของเราเนี่ยจะไม่มีการชำรุดนะครับ ตรงขอบนี้จะคมเลยนะครับนี่ครับ จะสังเกตได้ว่าตรงขอบนี้จะคมเลยครับ แต่ถ้าเป็นของที่เราใช้มานานแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าจะไม่มีคมเหลืออยู่เลยนะครับ นี่ครับ เพราะว่ามันเกิดการเสียดสีของข้าวนะครับ นี่จะทำให้คมของเราหายไปนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ข้าวสารของเราปนออกไปกับรำหยาบนั่นเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะซื้อชุดนี้ครับ บอกก่อนเลยนะครับว่าผมไม่มีขายนะครับ เพื่อนๆต้องลองติดต่อไปที่เจ้าของบริษัทเครื่องสีข้าวที่เพื่อนๆซื้อมานะครับ ว่าเขามีอะไรชิ้นนี้ขายหรือเปล่านะครับ อย่างที่ของผมเองนะครับ ผมก็สั่งซื้อที่บริษัทของเขาเลยนะครับ ก็คือสั่งซื้อที่เพจของเขาเขาก็จะมาส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าของเพื่อนๆยี่ห้อที่เพื่อนๆใช้อยู่เนี่ย จะมีบริการหลังการขายแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่านะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งก็มาดูกันเลยครับผม ก็เหมือนเดิมครับ เราก็สวมเข้าไปนะครับ มันจะมีร่องนะครับ เพื่อนจะสังเกตได้ว่ามันจะมีร่องนะครับสองฝั่งนะครับ คือเราเราต้องเอาเข้าให้ตรงร่องนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ สลับทางได้นะครับ บนล่างได้นะครับโอเคเราก็สวมเข้าไปนะครับ ชึบเอาให้ตรงร่องนะครับ ชึบอ่าชึบโอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาชุดฝาครอบนะครับนี่ฟึบเข้าไปนะครับนี่ฟึบ แล้วก็ ขันน็อตเข้าไปครับ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เอาแค่พอตึงมือนะครับผม แค่พอรู้สึกว่าตึงมือก็พอแล้วนะครับ และนี่ก็คือวิธีการแก้ไขนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เจอปัญหาว่ามีข้าวสารเนี่ยปนกับรำหยาบนะครับ เพื่อนๆก็สามารถแก้ไขตามวิธีที่เราแนะนำไปข้างต้นได้เลยนะครับ ซึ่งผมขอสรุปนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้ข้าวสารปนไปกับรำหยาบเนี่ยจะเกิดจากสองสาเหตุนั่นเองนะครับ สาเหตุที่หนึ่งนะครับก็คือ จะเกิดจาก ตะแกรงสีข้าวตัวนี้ของเราชำรุดนะครับ ก็คือจะมีการแตกร้าวนะครับชำรุดนะครับ อันนี้คือสาเหตุที่หนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนที่ยังไม่ดูวิธีการเปลี่ยนตะแกรงสีข้าวนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะวิดีโอนี้ไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปดูได้นะครับ และก็สาเหตุที่สองนะครับ เกิดจากการชำรุดของฝาครอบของตะแกรงสีข้าวตัวนี้นะครับอ่าหลักๆก็จะมีสองสาเหตุนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มีสาระความรู้เกี่ยวกับการใช้งานเครื่องสีข้าวมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปเกี่ยวกับการทำเกษตรแบบนี้นะครับ ก็ฝากติดตามเพจ Smile Farm ด้วยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆไม่อยากพลาดทุกคลิปที่ Smile Farm อัปโหลดนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนได้เลยนะครับ หลังจากที่เราลงคลิปในทุกๆครั้งนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนไปที่มือถือของเพื่อนนะครับ เพื่อนๆก็จะไม่พลาดทุกคลิปที่เราทำนะครับผม สำหรับวันนี้ผมโก้ Smile Farm และช่างภาพการ Smile Farm ก็ต้องขอลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ